สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ใน รายการ DREAMMEE นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนรับสกิน Ultimate ฟรียกเซิร์ฟกันนะคะทุกคน ซึ่งบอกเลยนะว่าสกิน Ultimate ช่วงนี้นะคะ อาร์ วี คือแจกเยอะมาก แจกช้ำมากนะทุกคน คือแจก คือแจก Ultimate อะบ่อยกว่าสกินพวกแบบเฮ Heroic อีกเนาะ พวกแบบ Limited เขียวอีกนะทุกคนเดี๋ยววันนี้มารับพร้อมกันเลยฟรียกเซิร์ฟนะคะ เราอาจจะพูดติดติดขัดขัดๆไปบ้างก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะคะ คือเราป่วยนะทุกคนเราป่วยมาหลายวันแล้วนะ แล้วเราก็อาจจะเข้าสู่ภาวะเหนื่อยง่ายนิดหน่อย เหนื่อยเหนื่อยเลยแหละอะ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม อาร์ วี หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา อาร์ วี กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ อาร์ วี เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
มานะคะสำหรับกิจกรรมสกินฟรีเปิดซองอั่งเปาแลก สกิน Ultimate ฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาอ่าน กฎกติกาก่อน คืออาจจะงงนิดนึงเนาะเพราะว่ากิจกรรมมันงงนะทุกคน ช่วงนี้ อาร์ วี ขยันทำกิจกรรมให้งงมันแบบว่ามีความซับซ้อนมากนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านทำความเข้าใจก่อนนะ ก็ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาเนาะแล้วก็ หลังการเอ้ยหลังจากกิจกรรมสิ้นสุดแล้วจะไม่มีการชดเชยรางวัลในช่วงกิจกรรมนะคะ จะมีการห้าแบบจะมีเตียวเซียน แกร็กชิลี่ โอเมน มูลานอ่ะ ถ้าได้หนึ่งใบเนี่ยจะได้ห้าโทเค็น สองใบได้สิบโทเค็นเนาะแล้วก็สามใบได้ห้าสิบโทเค็น สี่ใบได้แปดสิบโทเค็นนะคะแล้วก็ห้าใบจะได้ห้าร้อยโทเค็นนะคะ การ์ดจะ refresh ทุกวันหลังเที่ยงคืนในแต่ละวันนะคะ จะมีการ จะมีการนี้นะคะนำการนำโชคเนี่ยหนึ่งใบที่ถูกกำหนดให้เป็นการหายากโปรดพยายามสะสมการ์ดให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะ refresh ในแต่ละวันเนาะแล้วก็ การ์ดที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งใบนะคะ สามารถแลกเปลี่ยนหรือส่งเป็นของขวัญได้ช่วยกับเพื่อนนะคะ และช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ เพื่อเก็บการ์ดให้ครบทั้งชุดเนาะ แล้วก็การชวนเพื่อนหรือว่าช่วยเหลือเนี่ยจะมีโอกาสได้รับไอเทมการ์ดพิเศษนะคะ แชร์รหัสเชิญของคุณนะคะ เมื่อผูกกับเพื่อนทั้งสองฝ่ายอ่ะ ผู้เล่นนะคะ แต่ละคนนะสามารถผูกรหัสเชิญของเพื่อนได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นอ่ะ การผูกมันนะคะ ตึ๊ดไอเทมจะไม่ refresh การ์ด ตึ๊ดโอเค คือมันยาวนิดนึงเนาะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยอ่านหนังสือไม่เกินแปดบรรทัดนะคะ ก็คือเรานั่นเอง ก็สำหรับการสะสมโทเค็นนะคะ ถ้าครบ หนึ่งพัน โทเค็นเนี่ย ก็จะได้เป็น การเชิญ skin limited เลยนะทุกคน ซึ่ง limited ก็จะมีคิวเลน ลิเลีย คาเมนี่ มาลอต แล้วก็จะมีเป็นไอรินะคะ คือแจก แจกเยอะมากนะทุกคน แจกบ่อยยิ่งกว่าแบบ skin limited ส้มอีกอะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ซึ่งการแลกการ์ดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดง่ายๆเนาะ ก็คือสอง part เรามากดตรงนี้เลยแลกการ์ด คือเรามี อ่า ทีรีสองใบนะคะ เราก็จะมีเป็นมูหลานสองใบ ซึ่งสมมติว่าเราจะแลกเป็นมูหลานละกัน เรากดตรงนี้แล้วเราก็กดคำว่าแลกการ์ดเลย มันจะเด้งเข้ามาตรงนี้นะคะ หรือว่าจะมากดตรงนี้ก็ได้ คำด้านล่างคำว่าแลกการ์ดก็กดเข้าไปเลย ซึ่งถ้าเราต้องการแลก เราต้องการแลกมูหลาน แล้วแต่เราต้องมีเพื่อนก่อนนะทุกคน ถ้าเราไม่มีเพื่อนเราจะไม่สามารถแลกการ์ดได้นะทุกคน อืม เราต้องมีเพื่อน แล้วเราต้องการรับ ซึ่งเราต้องการรับโอเมน เราก็กดคำว่าแลกเปลี่ยนตรงนี้ไปเลย ซึ่งยืนยันการใช้หนึ่งการ์ด <laughs> การ์ดหนึ่งใบนะคะ สร้างรหัสแลกเปลี่ยน ซึ่งเราไม่สามารถใส่โค้ดของตัวเองได้นะทุกคน ซึ่งเราตรงนี้นะคะ เราคัดลอกรหัสแลกเปลี่ยนแล้วเราก็สามารถไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนได้เลย ซึ่งถามว่าแลกเปลี่ยนแล้วใส่โค้ดตรงไหนนะคะ ใส่ตรงนี้นะคะ ใส่รหัสแลกเปลี่ยนมาวางอย่างนี้นะคะ ระบบมันจะตัดให้อัตโนมัติเลย กดส่งไปแบบนี้เลย ซึ่งเราไม่สามารถแลกเปลี่ยนของตัวเองได้เนาะ แต่เราแค่ใส่ให้ดูเฉยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติการแลกเปลี่ยนของเรานะคะ ซึ่งโค้ดก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคน ซึ่งนี่โค้ดนะคะ ถ้าเราเนี่ยไม่อยากให้เพื่อนใส่โค้ด หรือว่าไม่อยากให้ใครใส่โค้ดเรา เรากดกากบาทแล้วเราก็กดยืนยันแบบนี้ได้นะคะทุกคน ซึ่งการสะสมโค้ดห้าแบบเนี่ยมันต้องมีเตี่ยวเซียนโอเมนทีรี่แกรกมูหลานนะคะ เราถึงจะได้ห้าร้อยโทเค็น ซึ่งบอกเลยนะว่าถ้าใครได้ห้าร้อยโทเค็นสองวันเนี่ย บอกเลยนะว่าหวานหมูก็จะได้ หนึ่งพัน โทเค็น เอาไปแลก skin ระดับ limited ทันทีนะทุกคน หรือว่าจะแลกเป็นอย่างอื่นก็ได้เนาะ ก็จะเป็นสกิลไอเทมกระชับความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงจะเป็นการชวนเพื่อนนะคะ ซึ่งชวนเพื่อน มันจะเป็นคนละกิจกรรมคนละอันแยกกับตรงนี้เนาะก็จะเป็นคัดลอกรหัสช่วยเหลือนะคะ คัดลอกไปเลยตรงนี้ แล้วเราก็ให้เพื่อนเข้ามาเหมือนกันนะ เราก็ใส่รหัสช่วยเหลือตรงนี้เลยปึ้ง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 ใส่เข้าไปแล้วก็กดผูกไปเลย ซึ่งผูกนะคะ สามารถผูกได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะทุกคน ซึ่งการผูกเนี่ยถ้าเป็นคนที่เป็นผู้เล่นเก่าเนาะทุกคน ผู้เล่นเก่าที่แบบไม่ค่อยได้เข้า อาร์ วี เนาะ ก็จะได้แค่ใบเดียวเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบคนอื่นนะที่แบบไม่ค่อยสนิทหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะเป็นเนี้ยห้าใบหรืออะไรเงี้ยห้าใบแบบคนที่ไม่ได้กลับมาเล่นนะ ได้ห้าใบได้ห้าใบเลยนะทุกคนก็จะเป็นการแบบชวนเพื่อนกลับมาเล่นอะไรประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วก็จะมีการ์ดพิเศษนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ สามารถใช้แลกการ์ดใบไหนก็ได้ สามารถใช้สุ่มรับการ์ดพิเศษก็ต้องมาชวนเพื่อนตรงนี้นะกันนะคะทุกคน อืม นั่นแหละ ถ้าเป็นรูปลูกเต๋าก็สามารถสุ่มการ์ดนำโชคหนึ่งใบ แต่ถ้าเป็นรูปแบบตรงนี้ ตรงนี้ทุกคน แบบลูกหมาย เครื่องหมายแบบงง เครื่องหมายแบบคำถามวะ ก็สามารถแลกการ์ดใบไหนก็ได้ เป็นประมาณนี้นะ คือแบบก็อาจจะดีอยู่มั้ง ก็จะเป็นการแบบกิจกรรมชวนเพื่อนกลับมาเล่นอะไรประมาณนี้นะ แต่เราแบบไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้วนะ เพราะว่าเรามีสกิน Ultimate ครบหมดแล้วนะ ใครที่ยังไม่มีก็มาทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ กิจกรรมคือมันนานมากนะทุกคน จนถึงแบบสิ้นเดือนเลยนะ เออ ก็มาลองเล่นกันดูนะ ก็ไม่อยากให้พลาดเนาะ ก็ถือว่าเป็นสิทธิของผู้บริโภคนะทุกคน ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ